ฮัลโหลครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพามาดูลูกค้า ลูกค้าจะเอาเทอร์โบ E สิบสาม C อยากได้ถอดจากเครื่องก็เลย เดี๋ยวถอดให้ลูกค้า อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากขอนแก่นครับผม
มาจากขอนแก่นเลยใช่ไหม
ครับ
เอาเทอร์โบ E สิบสาม ใช่ไหม
เทอร์โบ E สิบสาม ครับ
อ่า เป็นเทอร์โบลมเนาะ
เทอร์โบลม
อ่า เดี๋ยวรื้อที่เครื่องให้
ครับ
เครื่องเครื่องเรามีหลายตัว ก็เดี๋ยวรื้อที่เครื่องให้เลย
ครับผม
เนาะ อันนี้เคยมาซื้อกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ เคยมาซื้อกัน
ครับ
เป็นลูกค้า ศศเรานี่แหละครับ <laughs>
<laughs> ก็ลูกค้าประจำมาก็เดี๋ยวรื้อที่เครื่องให้เลย
ครับ
ครับ เอาตัวอย่างมาด้วยจริงๆ ไม่เอามาแค่บอกรุ่นลูกน้องที่ร้านก็รู้
ครับผม
แต่ว่าอยากตรงรุ่นเนาะ
ครับอยากให้ตรง
เอาตัวอย่างมาเทียบดูครับ ก็เดี๋ยวรื้อตามตรงรุ่นให้เลย
ครับ
ครับ อันนี้ซื้อติดตามสสมานานหรือยัง
มาหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับติดตามมาหลายปีแล้ว
ส่วนใหญ่มาซื้อกับพี่ฉุย
ครับ
ครับ
ซื้อกับพี่ฉุยครับ
ครับ เที่ยวนี้มาเจอผม
ครับ เจอเฮียโกเลย
<laughs>
เฮียโกลดให้เยอะเลย <laughs> พิเศษ
ครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวดูแลให้ลูกค้าประจำ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ